เอาสมใจว่าไปเรื่อย
ก็ ปั๊มได้สองตัว ครับมันไอตัวสีเหลืองนี่คือวาล์วนะครับวาล์วก็จะเปิดตำแหน่งของปั๊มทำงานนะครับ หลังจากครบระดับแล้วครับเราต้องการมันก็จะหยุด แล้วก็เพื่อรอเติมน้ำถ้าเติมน้ำจากถังสูงลงมา เข้าที่ถังขณะที่ยังมีแม็กไอมีแรงดูดอยู่ น้ำเติมเข้าไปตัวโจทย์ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นเงื่อนไขของเวลาก็ได้ หรือจะใช้ตัว vacuum switch มาก็ได้ ครับตรงนี้มันรองรับหมดแล้วแต่โจทย์ลูกค้าว่าอยากเอาคุมด้วยเวลาหรือว่าใช้อุปกรณ์เสริม หลังจากได้มันก็จะเริ่มไล่อากาศเพราะว่าความสูงจำนวนน้ำมันจะเต็ม พอไล่อากาศเต็มน้ำเต็มก็ทำการ ทีนี้มันจะเริ่มเติมน้ำขึ้นมา
เราจะใช้เวลาหรือว่าจะใช้อะไรเป็นตัว
ๆใช้ pressure ก็ได้ได้
ควบคุมว่า
ครับคือแล้วแต่โจทย์ของแต่ละโรงงานบางโรงงานก็อยากจะให้ใช้เป็นตัว
เลือกได้
vacuum switch หรือ pressure switch คุมมาคุมประตูนะครับ
หรือให้ pressure ถึงแล้วก็ไปอีกกี่นาทีมันนั้นแล้วกันแต่บางทีก็ pressure ไม่ต้องเอาเวลาเป็นหลักก็ได้ แต่บางทีก็คือให้เมื่อ vacuum ถึงเท่านี้ก็จะให้ ปูต่อไปเท่านี้แล้วถึงอันอื่นจะทำงานต่อได้
ในส่วนของชุดสาย terminal เนี่ยที่วางก็คือรองรับทั้งสองอย่างอยู่แล้วครับ แล้วถ้าเกิดใช้เวลามันก็จะเข้าสาย
อันนี้อัดเสร็จอันนี้ปล่อยวาล์วหายใจออกหน่อยเพื่อระบายความดัน
ทำเสร็จ
ระบายความครับอัดอันนี้เปิด
ไล่แรงดันให้เซ็ตเพราะบางทีเนี่ยกว่าจะมาเปิดงานเปิดประตูไม่ออกผมเลยทิ้งวาล์วนี้ค้างไว้เลยจนกว่าจะมี reset
ทำมา reset ปุ๊บเปิดฝา
พอจบกระบวนการจะมีหลอดโชว์ว่าจบกระบวนการแล้วก็ออก คือเคยมีครับ
เอาจบไปยัง
ออกเดิน
พอจบกระบวนการครับ
ที่กระบวนการ
แล้วก็มันจะโชว์ว่าจบกระบวนการแล้ว ทีนี้เราจะสตาร์ทใหม่เราจะทำงาน ต้องรอมา reset ก่อน
เสร็จคือเปิดฝา
ครับเปิดฝาคือผมต้องการให้ตัวนี้เปิดค้างไว้เพราะว่าบางทีเนี่ย เจ้าที่ยังไม่ว่างที่จะมาเปิดประตูบางทีก็เปิดไม่ออกเลยให้เปิดค้างไว้เลย
auto ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี่มันแยกกันหรือเปล่า
ในโจทย์ของงานนี้ใช่ไหมครับ ใช้
คือสมมติว่าขณะที่ตัวที่หนึ่งทำงานตัวที่สองทำงานด้วยหรือเปล่า
ให้รอเลยให้รอได้เลย
ไม่ต้องรอคือมันต้องทำงานกันสองชุดเลย
อ๋อเนี่ย
มันต้องแยกระบบเลยมันต้องสมมติทำงานพร้อมกันเนี่ยไปต้องทำโจทย์นี้แหละ
อ๋อ ไม่ครับโจทย์นี้คืออย่างนี้ครับคือถ้าสมมติว่า
ก๊อปปี้เนี่ยมาปุ๊บแล้วใส่รหัสเข้าไปใหม่
บอกว่าถ้าเกิดว่าใช้อย่างเช่นใช้ถังน้ำร่วมกันใช่ไหมครับใช้ปั๊มร่วมกันในวงจรตัวนี้เนี่ยก็ตรงนี้แวกอยู่ตรงนี้เกิดอะไรก็อาจจะรอก่อนไปเสร็จก่อนแต่ว่าเราทีเดียวก็รอได้เลย
ของผมมีอุปกรณ์แม็กที่มันแยกกันสองชุดอยู่แล้วทำงานได้พร้อมกัน100%เลยตอนนี้ ก็งั้นคุณทำอันนี้ให้เสร็จเลยแล้วก็ก๊อปปี้มาแล้วก็ใส่เข้าไปอีกตัวนึงนะทำอย่างนั้นเลย
อ๋อก็วงจรจริงมันก็ปีของโรงงานอย่างนี้ได้เลยนะครับเห็นว่า
แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือหมายความว่าผมทำงานพร้อมกันได้สองตัวนะแต่ว่าเป็น control
เขียนได้ครับ
auto เขียนได้อยู่แล้ว
เห็นว่าที่นี่เนี่ย
ขอให้ตัวแรกทำงานได้ก่อน
คืออันนี้ครับ
เฮ้ยนี่แสดงว่าไอ้นี่มันเลือกทำได้ทีละตัวดิ
มองครับ
ไม่หมายถึงว่าไอ้ที่ไม่เสร็จแล้วจะให้มันทำงานแบบนี้ใช่ไหม
มัน ก็มีตัวให้เลือกไงคือว่าตัวที่หนึ่งทำแค่ตัวเดียวที่สอง auto สองตัวแล้วก็มีการสตาร์ทแยกกันได้ด้วย
หรือสตาร์ทแยกครับสตาร์ทแยก
สตาร์ทแยกใช่ไหม
ครับแยกครับ เดี๋ยวผมยังไม่ใส่
นี่ของเรามันมีพร้อมกันได้ใช่ไหม คืออะไรเนี่ยตัว vac เหรอ
สีเขียวตัวแรกครับสีเหลืองก็คือตำแหน่งวาล์ว
ตำแหน่งวาล์ว
สีแดง overload ครับ
ไอ้นี่วาล์วอะไรวะ นี่วาล์วอะไร
วาล์วสองครับวาล์วสองเป็นของปั๊มสองไอ้ปั๊มสอง
vac ตัวที่สอง
ครับ
ปุ๊บนี่ vac เสร็จแล้ว
นะครับ
ไงต่อไป
ก็เติมน้ำยา
เติมน้ำยา
น้ำยาใส่ลงมา
นี่คืออะไร
วาล์วหกเปิดครับ
วาล์ว
วาล์วหกซึ่ง
มาจากถังน้ำ
ใช่ถังน้ำลงมาครับซึ่งแยกออกครับตรงนี้เปิด
อ๋อ วาล์วเปิด
ครับ
แต่ว่าต้องทำเป็นสองระบบคู่กันได้เลือกระบบได้อันนี้ก็ พอเปิดน้ำลงมาปุ๊บก็ vac เสร็จปุ๊บก็ ปล่อยน้ำไหล
ครับ
น้ำไหลหรือ timer ก็ได้
ว่าผมใส่ flow เลยครับชัวร์กว่าครับ
ใส่ flow ก็ชัวร์กว่า
ครับแล้วก็ทิ้งไว้3 วิให้น้ำลด3 วิแล้วก็ปิดจากนั้นก็เริ่ม การอัด
ตรงนี้คืออะไรอัด pressure อัดแล้ว
ครับคือผมจะให้สร้างแรง pressure ก่อนที่จะเปิดวาล์ว
ตัวนี้คืออะไร
ก็
ตัว
อัด
เดียว
pressure ตัวหนึ่งตัวที่สอง
pressure ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง นี่ก็เปิดวาล์วตรงนี้เปิดวาล์ว pressure อ้าวแล้ว pressure ทำไมทำงานก่อนเปิดวาล์ว
ให้สร้าง pressure ก่อนแล้วก็มันได้พุ่งครับ แล้วก็ไล่แรงดัน
เรียบร้อยแล้วไล่กัน
แรงดันก่อนที่จะปล่อยน้ำยาทิ้งครับ
ไล่กันเสร็จ
ก่อนที่จะเปิด4เป็น24
เอาให้คู่แล้วให้มันมีเหลือเป็น spare ไว้ทำอย่างอื่นบ้าง
ครับ คือ24นี่คือผมใช้หมดพอดียังไม่ว่าจะเอาเผื่อไว้ก็จะขยายที่ 2ตอนนี้มันคือ
กี่ in นะ
in นะครับ
in เท่าไหร่
in นี่ผมจะใช้น้อยมากเพราะว่าคำสั่ง in มันจะไม่เยอะอะไรแต่สั่งเอาผมจะใช้เต็ม
มันไม่ in นะมันต้องเยอะเลย in ไม่เยอะ
in ส่วนมากเป็นคำสั่ง ก็คือถ้าเกิดว่าเอาเป็นถ้าเกิดว่าใช้
ถ้ามันเป็น timer มันจะไม่เยอะแต่ถ้าเกิดมันเป็นไอ้สัญญาณ
ครับ
signal นะมันจะมา
ครับ
in มีเยอะนะ
ถ้าเกิดเป็นในส่วนของมี vacuum switch 2ตัวก็อีก2 in pressure 2ตัวอีก2 in เป็น4เพิ่มอีก4ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเงื่อนไขเวลาทั้งหมดครับก็เลยไม่ได้ใส่สายขึ้นมา
อันนี้นี่ก็อีกหนึ่ง
หลอดที่โชว์ auto run ก็จะดับมันโชว์หลอดจำนวนยาแทน ส่วน2 หลอดที่เป็นหลอดโชว์
นี่ก็อีก in หนึ่ง
overload คือตัวที่ผมเขียนเอาไว้คือว่าถ้าเกิดว่าสมมติ vac หรืออัดเนี่ยมีปัญหา1ตัวเนี่ยยังให้เอาไปก่อนถ้าเกิดเสีย2ตัวตลอดระบบผมจะมาโชว์ตรงนี้ว่าเสียด้วย vac หรือเสียด้วย pressure มันถ้าตัวเดียวยังไม่ทำไปก่อนเพราะว่าอย่างอื่นมันทำได้ จะได้ไม่เสียโอกาสขั้นตอนไป
อย่างถ้าว่าพวกวาล์วไม่เปิดนะ
วาล์วไม่เปิดเนี่ยเรามี limit block ที่หัวของวาล์ว คำสั่งเราจะลองนี้ได้
มี limit block
ครับ
Limit switch block พวกกัน
ครับ
เนี่ยนั่นแหละมันต้องใช้ in ตัวอีก็อ่ะ
ก in ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกก็คืออีก7ตัว
เวลาสั่งวาล์วไปแล้วปุ๊บวาล์วมันไม่เปิดก็
ครับมันจะมี limit อยู่ครับมีครับรุ่นนี้จะมี limit ส่วนหัวให้ คำสั่งมาได้
ก็ต้องเนี่ยถ้าที่พูดแล้วคือระวังว่า input จะไม่พอ
คือหลักที่ว่าผม in out อันของมันเพราะว่าอะไรที่เราผูกในโปรแกรมได้โปรแกรม
เพราะเดี๋ยว พอมาถึงว่าผมทำต่อถังปุ๊บเนี่ย input ก็จะเท่าตัวของตัวนี้อีก
ใช่ครับก็อาจจะเป็น
เราเตรียมไว้แล้วหรือยัง
ก็อยู่ประมาณ30 in นะครับ30 in 30 out แต่ว่าผมจะใช้ตัวขยายเลยครับ
อ๋อใช้ตัวขยายได้
ครับ
ยังไงก็ไม่ถ้ามีตัวขยายได้ก็โอเค
คนทำเนี่ยไม่ขยายที่แปดไม่เป็นตัวขยายเอาเลย
แล้วที่มีให้ขยายก่อน
อ๋อไม่ครับไอ้ตัวนี้พอดีไอ้ ผมใส่ตัวนี้เข้ามามันเราไม่ได้ใส่แล้วมันเป็นรอยเห็นพื้นที่มันเหลือผมก็เลยใส่เข้ามาจริงๆมันมีพื้นที่พอใส่อยู่แล้วครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรถ้ามีตัวขยายก็น่าจะโอเค PLC น่าจะโอเค
เพราะตัวนี้เนี่ยเดิมๆรุ่นนี้จะเป็น
ของผู้การเดี๋ยวจัดตู้ให้ใหญ่กว่านี้ได้
อ๋อ
อยู่ที่ว่าจะเอาตัวนี้ก็จะเอาคำสั่งตรงนี้ ไปจ่ายกับตู้ เดิม ก็คือไม่ต้องลงทุนในเรื่องของตัว สตาร์ทมอเตอร์นะครับปั๊มอันนี้เดินสายเพราะสามตัวนี้ก็ไปลิงก์เลยครับ คือ
ใช้ตู้ starter เดิมอุปกรณ์เดิม
คำสั่งสตาร์ทเดิมไม่ต้องกดก็ได้ก็คือเริ่มมากดตรงนี้ได้เลยก็คือแล้วก็ เราก็เลือกระบบมาเป็น manual แล้วก็สตาร์ทปั๊มวัดนี้เลย
manual ก็ได้ manual ข้างล่าง
ปั๊มไว้ปั๊มอัด
อันนี้ทำ
อันนั้นเปิดวาล์วปิดเปิดวาล์วพี่ selector
อันนี้ ผมจะทำสวิตช์ไว้เพราะว่าบางทีเนี่ยผมกลัวเขาเปิดซ้อนกันก็เลยว่าถ้าอยากใช้ถังเดิมถังเดียวก็เปิดนี่หน่อย อันนี้เป็นเฉพาะโจทย์นี้ แล้ววันนี้อยู่นี้ก็จะเปิดไม่ได้นี่ก็เปิดได้อย่างเดียว
อ่า ก็อันนี้เรื่องเดียวกัน
ครับในกรณีว่าบางทีเนี่ยเขาเดินหลอดหนึ่งหลอดเดียวเนี่ยครับกลัวเดี๋ยวเปิดวาล์วแล้ว ชนกันอย่างนี้ครับก็เลือกได้ ทำใช้ไม่เฉยตรงนี้ครับ
มีทางเลือก
ตอนนี้ในกรณีว่าเหมือน auto มีปัญหาระหว่างรอ ทางบริษัทเข้ามาเช็คให้ก็ใช้ไปก่อนได้
ใช้บิดอันนี้
แต่ในว่าก็
ก็ไม่ต้องไปเปิดวาล์วปิดอันนี้วาล์วเปิด
แล้วก็ในกรณีว่า ถ้าเดินเดินอยู่แล้ว ปั๊มแม็กมีปัญหาสักหนึ่งตัวเนี่ยในกรณีว่าปั๊มแม็กที่มี2ตัวก็ระบบยังทำงานได้อยู่ ยกเว้นว่าถ้าเกิดเสียพร้อมกัน2ตัวทริปขึ้นมาเนี่ยมันจะบอกระบบพร้อมจะโชว์ด้วยว่าที่มันหยุดเพราะอะไรหยุดเพราะแว็กหรือเพราะอัดอยู่ มันจะโชว์บอกตรงนี้หลอดนี้เป็นหลอดแว็กหลอดนี้หลอดอัด ในกรณีว่าเสีย2ตัวแต่เกิดเสียตัวเดียวก็ยังทำไม่ได้อยู่แต่มันจะโชว์ฟ้องตรงนี้เลยว่าแว็กตัวที่ไหนเสียหายอยู่
นี่เสนอตัวนั้นไปด้วยดิ ผมเห็นมีตัวหนึ่งของคุณพัฒน์ที่ของ